คราวนี้เราก็จะมาเช็ดน้ำเกลือก่อน นี่นะคะ น้ำเกลือเช่นเคย เราไปทำการเช็ดแผลก่อน เอาน้ำลายหมาที่มันสกปรกนะคะ เอาออกซะ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ วันที่ห้าแล้ว แผลหนูจะดีขึ้นไหมนะ เมื่อไหร่หนูจะหาย เมื่อไหร่หนูจะเลิกเลีย เมื่อไหร่หนูจะเลิกแทะหืม อันนี้ก็ตัวเดิมนะคะ เพชรร่านะคะ อืม ชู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  แป๊บนึงหนู จะกี่วันหายนะตัวเนี่ยฮะ ความดื้อมันเยอะตึ๊ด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  รอก่อนลูก ไป นอนได้ แกล้งหมาสนุกดี นี่นะคะ ก็จะคอยดูแผลให้เขาทุกวันนะคะ แล้วก็คอยใส่ยาให้เขาทุกวันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆทุกวันเลยนะคะ โอเค